เปิดกล่องกุญแจครับ สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับเพื่อนไปครับเพื่อนหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องแรกครับขอหมื่นหนึ่งได้ไหมมันมีโอกาสออกหมื่นหนึ่งไหมแค่นั้นนะ หกร้อย not bad ฝากกดไลค์หน่อยนะครับเพื่อนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้มงหน่อยนะครับเพื่อนรักเฮียอยากเห็นพันนะสองพันได้ไหมเบาะ หกร้อยเบาะเออสี่ร้อยพอล สามพอลเฮ้ย หนึ่งพอล หรือยังไงก็ได้ครับเอาให้เฮียผมได้กล่องเดียวก็ได้แต่กล่องนั้นขอเป็นโด number seven พอโอ้โหกูขอเยอะไปไหมเนี่ยพันอีกโอ้โหแม่งไม่พันออกสองร้อยสองพันสองพันโอ้โหแม่งสองร้อยอีกแล้วว่ะ โอ้โหครั้งนี้ออกอุ้ยหกร้อยว่ะ ไอ้เฮียเอ้ยเจ้าสิบกล่องแม่งไม่ออกเลยมึงแปดกล่องครึ่งไอ้ห่าเอ้ยได้แปดกล่องไอ้ห่า เพิ่มแล้ว <laughs> ทั้งหมดน่าจะเกือบสี่หมื่นแล้วนะเพราะว่าตอนแรกมีอยู่สามล้านสาม ไอโฟนหนึ่งเครื่องเออว่ะโอ้พี่จะพูดอย่างนั้นดิพี่ ถ้าพี่จะพูดอย่างนั้นน่ะเวฟร้อยหนึ่งคันนะถ้าพี่จะพูดอย่างนั้นน่ะเราไม่ได้จะซื้อ iPhone เราไม่ได้จะซื้อเวฟร้อยเราจะเปิดกิจครับ ได้สิบเจ็ดโปรพูดไอ้เหี้ยพูดพี่อะไร <laughs> ต้องบอกก่อนว่าเฮียเขาไม่น่าจะอยากได้ตังค์นะครับมึงดูตังค์เขาครับ สองพันเจ็ดร้อย ล้านล้านเขาซื้อตัวไหนก็ได้แล้วตอนเนี้ย เขาน่าจะอยากได้ตัวมากกว่านะครับเพื่อนตังค์คุ้มไม่สนกูว่าเฮียน่าจะอยากได้ top หกสิบมากกว่าไปเลยกู โอเคหนึ่งใบ สองใบ top หกสิบสามใบ top หกสิบ โอ้โหเฮีย สามใบ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงมาเยอะจังอ่ะสี่ใบ โอ้โหรอบนี้ตังค์ไม่มาเลยมึงเขาน่าจะอยากได้ตัวมากกว่าตังค์คุ้มไม่สนแต่มาเยอะสุดนะ top หกสิบอ่ะ เฮียผมไม่ได้เปิดใบนี้เลยนะเว้ยกล่องกุญแจอะผมเปิดน้อยมากหรือไม่ได้เปิดเลยนี่แหละเอ้ยกูไม่ได้เปิดเลยนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมเปิดการนี้ขอตัวแมนยู ไปเลยฟอรันเฮียแกมีแล้วเฮ้ย เบคแฮม number seven แต่นี่มันขอซีซีโปรตุเกสโปรตุเกสอังกฤษเบคแฮมเบคแฮม โอเค เอาไปสามก็ได้ก็ดีกว่าออกแปดให้กูอะ โอเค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  กลัวไอ้เหี้ยกลัว กูกลัวแมนยูนะแต่ไม่มียิงไกลแต่เราใส่ยิงไกลให้มาได้นะครับเฮียเผื่อเฮียลด เอฟ พี ขอแมนยูทุกตัวทุกตำแหน่งแต่ละใบแม่งหวาดเสียวชิบหายเอาไปเลย ฮาร์ดเวิร์กอังกฤษแบ็กซ้าย โปรตุเกสเฮ้ยโดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
เพราะฉันมีเธอคนเดียว
พ่อมึงอะ เก้าก็ไม่ได้ ให้กูแปดสุดยอดโอ้ย ไอ้เหี้ยแม่งทำทำทำกูเกินไป ถ้าใครดูช่องกูมาตั้งแต่แรกอะช่องผมเป็นช่องที่เปิดไดโดน้อยที่สุดแล้วมั้งครับในสตรีมเมอร์กูอะกูแทบไม่เปิดไดโดเลยแต่การ์ดนี้มันการ์ดถึงสิบอะให้กูสิบหน่อยก็ไม่ได้ มงเคยได้เจ็ด ไอ ดีผมยังไม่เคยได้เลยเคยได้อยู่ยี่สิบห้า ที เอส บวกห้าโดกูอะโอ้โหเอานาเซอร์นานๆจะได้เห็นตำแหน่งนี้ เอช จี หรออาเจนดิโอเนล โอ้โห บักเคียนี่ให้กูบวกสิบเบคแฮมบวกสิบพี่โดกูบวกแปดเอามึงคิดดูอะมึงคิดดูมึงเอาสองตัวเมื่อกี้บวกแปดให้โดกูบวกสิบกูก็ยังไม่โกรธเลยแล้วมึงเอาคู่อลีกมาได้ไงประเด็นอะจะเรียกว่าคู่อลีกไหมเชฟเรียกว่าคู่แข่งแล้วกัน top ร้อยยี่สิบห้า top พีเซ่ ใบแรกเพื่อน top ร้อยยี่สิบห้า เฮ้ยโปรตุเกส อังกฤษซอน ซอนมันปีไอ้แมนยู ไอ้ชิแมนยูแต่ปียี่สิบห้า ไอ แอม มันแจ่มกว่าปีนี้เกมรับดีแต่ปียี่สิบห้าปาร์คปกติมันยิงไกลไม่ดีเว้ยแต่ปียี่สิบห้าพลังการยิงมันดีงั้นก็ได้ใช้อยู่เอาเน้นรับยิง ซี ดี เอ็ม ได้ไอ้ที่ออกแมนยูเยอะจัดโอเค ทางนั้นน่ะ โอ้ ดับเบิลยู บี อังกฤษ หน้าเป้า ซีดานโอ้โหหลบกูหมดไอ้สัส มึงไม่ต้องขึ้นสโมสรก็ได้ปะวะตัวนี้ได้ใช้งานเลยแปดร้อยล้านแปดร้อยล้านแปดร้อยล้านเฮ้ยโปรตุเกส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  โอ้โหไอ้เหี้ยลิเวอร์ โอ้โห มันเหี้ยอะไรเนี่ยเอาแมนยูเอาแมนยูครับเฮียเฮียกาลิน่าพี่ๆครับผมขอแมนยูให้เฮียเขาหน่อยเรื่องเอ็มอ่ะเฮียเขาไม่น่ามีปัญหาหรอกเขามีเงินหมดแล้วขาดแค่ตัวตอนเนี้ยอันนี้ถือว่าวอร์มใช่ครับทีนี้แหละลงสนามของจริง เงินเงิน อังกฤษ โด โด เฮ้ยเฮ้ย โอเค เอาไปใช้ก่อนโอเค กูได้โดแล้ว ชีวิตนี้ กูไม่เคยเปิดไดโดแพงขนาดนี้สัส กูได้โดแล้วกูได้โดแล้วเพื่อนกูได้โดแล้วเล่นหน้าได้เล่นปีกได้เอาเอาฟอร์รันไปยืนหน้าเลยเอาเอาโดปีนี้โดปีปีกครับถึงแม้ว่าจะเป็นปีน้องของ จี อาร์ ยู แต่แต่ stat ดีขอแมนยูอีกเอาแมนยูมาอีกอะ ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู บี อังกฤษอังกฤษอังกฤษเสียบเสียบเฮ้ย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 เฮียบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ กูจะเอาบ๊อบบี้กูจะเอาบ๊อบบี้ ก็แมนยูอยู่แต่กูจะเอาบ๊อบบี้ไง ก็มึงบอกบ๊อบบี้มัน ซี เอฟ อ่ะบ๊อบบี้ลูนี่ไอ้เชี่ยเอ้ยประเทศเดียวกันตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นสโมสรเข้าฟูอยู่แต่กูจะบ๊อบบี้สี่หมื่น
สี่หมื่นเลยเหรอ
ใช่ใบ ใบนี้ใบละหมื่น
ฮะ
ใบละหมื่น
เอา โอ้
เฮ้ยโปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกส
ไม่ยัง
เฮียเขาทำแมนยู
แล้ว
อันนี้ตัวริเวอร์ ไป ขอสูงกว่าโดก็พอละครับ แค่นั้นแหละ สูงกว่าโดพี่ พี่ชาย พี่ชายของมง โอ้โหบัลลงดอร์เหรอวะ อองลีเหรอ กูไม่น่าเลย เข้ามาทำไมเบบี้เมื่อกี้เบบี้เข้ามาทำไมอ่ะ พี่ฟ้านั่งดูพี่มอด้วยนะเดี๋ยวช็อกตายโอ้เออถ้าเขามาตอน ที เอส ที วาย กูว่านะใส่เป็นแสนนะขอเปิดทีละใบใบขอเปิดใบหนึ่งก่อนนะแล้วจะเปิดลวดห้าใบ ไปเลยกูไอ้สัส อุ้ย โอ้โหขอร้องล่ะขอร้องล่ะไอ้เหี้ย มาใบเดียวเหรอโอ้โหมาใบเดียว กุญแจคุ้มแต่การ์ดเหี้ยว่ะรอบเนี้ยโอ้โห
เป็นเพราะเขาเหรอ
ต้องได้เท่าไหร่อ่ะต้องได้ร้อยล้านล้านอ่ะถึงจะโอเคอ่ะกลางๆไม่แย่ร้อยล้านล้านอ่ะ
คือกูนั่งอยู่ห้องนี้ไม่ได้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยลูกชอ ใครวะ โอเคโอเคนั่งได้นั่งได้ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอเค โอเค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 นั่ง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 ต่อนั่งต่อนั่งต่อฮะนะอ่ะไหนไหนก็ได้ไหนแล้วเอาต่อเลยฮะนั้นอ่ะถ้าเกลือไล่ออกฮะนั้นอ่ะ
ของพวกมึง
โหเฮจีไอ้เหี้ยเบ๊ะ
ไม่ดีหรอ ไม่ดีหรอคือกูต้องออกจากห้องเหรอเอาดีๆกูต้องออกจากห้องเหรอ
ฉัน ปีเตอร์เซบาสบุตรชายคนเดียวของตระกูลเซบาสฉันอยากจะอัญเชิญเด็กผู้หญิงผู้สูงศักดิ์ ออกจากห้อง
อะไร
มันก็โอเคแต่มันเป็นมันได้ซ้ำ
จำไว้นะ
ไออีกใบหนึ่งก่อนอีกใบหนึ่งก่อนให้ให้แก้มันก็โอเคมันก็โอเคอยู่
เธอวางไว้เธอไม่ต้องเอามือเธอจับ
มันก็เก้าสิบ
นี่เอาไว้นี่
มันก็เก้าสิบสามล้านล้านอยู่อ่ะมันก็โอเคอยู่แต่แค่ตัวมันเฮียเฉยๆเราเราจะทำแมนยู
ทำไม ทำไมพวกนายต้องทำแบบนี้กับเราด้วย
ซีซีมาจะหายโกรธ บวกสิบ เฮ
Hello, motherfucker. เอาทำไมเป็นหน้าเดิมอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูหาแมนยูกูหาแมนยูไอ้สัตว์โดมาสองปีเมสซี่มาสองปีมาสามตัวด้วยซ้ำอ่ะเพื่อนครับสามสี่จะสี่ร้อยคนฝากกดไลค์หน่อยนะครับเพื่อนชาย
เอาทำไมเป็นหน้าเดิม
ฝากกดไลค์หน่อยนะครับเพื่อน
ถ้าเปิดได้ดีอ่ะเขาซื้อเสื้อแมนยูให้เธอเลย
เอาดีๆ โหเบนเซม่า กูลุ้นโปรตุเกส โอ้โหยี่สิบสี่ยูมันมีการ์ดลามีน มันมีการ์ดยี่สิบสี่ยูด้วยหรอกูยังไม่ได้เลยยี่สิบสี่ยูอ่ะ เมื่อกี้เราเปิดสี่หมื่นยี่สิบสี่ยูไม่ออกสักใบเลยนะเพื่อน เมื่อกี้โดออก เมื่อกี้
การด้วยกัน
โอ้โหตอเลสบูตา ลิเวอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย รอบนี้ไม่มีแมนยูเลยว่ะรอบนี้แม่งเน่าว่ะเหี้ยพอเด้อ พอเด้อเพิ่งต่ำไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรกูว่าน้ำตาไหลอยู่ไอ้สัส ตอนแรกแม่งกูอยู่ที่เจ็ดเต็มสิบพอกูเปิดอีกสองหมื่นลงมาเหลือสี่เต็มสิบ